เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเกริก โดยศูนย์ภาษาอาหรับกรุงเทพ วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเกริก จัดพิธีต้อนรับคณะผู้แทนจาก King Salman Global Academy for Arabic Language แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และมิสเตอร์อับดุลรามาน อับดุลลาซิด อัลซูไฮบานี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ประจำประเทศไทย เพื่อร่วมหารือความร่วมมือทางวิชาการ โดยมีมิสเตอร์หลีเฉาหยุน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเกริก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิมรอน มะลูลีม กรรมการสภามหาวิทยาลัยเกริก อาจารย์อำพล ขำวิไล ผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกริก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จรัญ มะลูลีม คณบดีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ อาจารย์สราวุธและสัน รองคณบดีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ อาจารย์อำพลตการฤกษ์ หัวหน้าศูนย์ภาษาอาหรับกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเกริก คณาจารย์ คณะที่ปรึกษาของวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ และบรรดานักศึกษาร่วมให้การต้อนรับ
المتاح للجامعات التايلاندية الاستفادة منه إن شاء الله في
โดยการ หารือร่วมกัน ในครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า มหาวิทยาลัยเกริกมีความพร้อมในทุกๆด้าน ที่จะเปิดรับการศึกษาในด้านความหลากหลายของพหุวัฒนธรรม
إضافة.
ซึ่งเรามีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้มีทักษะความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ทั้งด้านวิชาการ ด้านภาษาและวัฒนธรรม ให้ก้าวสู่ความเป็นสากล การมาเยือนของผู้แทนจากราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ จะเป็นการเน้นย้ำความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบีย และการพัฒนาก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัยเกริกในด้านภาษาและวัฒนธรรม
ค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรอิมรอน มะลู